บันทึกการเดินทาง EP ที่ 1 หมู่บ้านแห่งสายหมอก อีต่องปิล็อก จังหวัดกาญจนบุรี ประเทศไทย สวัสดีทุกคน เราชื่อลูกหมีนะ หรือจะเรียกเราว่า MJ ก็ได้ ครั้งเนี้ยเราจะพาทุกคนออกไปเที่ยวกับเรา และเนี่ยเป็นสิ่งที่เราอยากทำมานานมากแล้ว นั่นก็คือการออกไปเที่ยวในหน้าฝน และด้วยความที่คลิปเนี้ยเป็นคลิปแรกของเรานะก็อยากให้ทุกคนปล่อยใจสบายๆไปกับเรา พร้อมแล้วไปกันเลย
เราถึงตลาดทองผาภูมิกันแล้ว ตอนนี้เรากำลังเดินหารถสีเหลืองที่จะขึ้นบ้านอีต่อง จะละ
ขึ้นรถมาอีกทีก็ได้มานั่งอยู่ข้างแผงไข่ที่สูงพอดูเลย การเดินทางครั้งเนี้ยดูเหมือนเราจะมีภารกิจที่ต้องพิชิตแฮะ นั่นก็คือปกป้องเหล่าแผงไข่พวกเนี้ยเป็นเวลา 2 ชั่วโมง ให้ถึงอีต่องปิล็อกอย่างปลอดภัย
ตอนนี้อยู่กันที่จุดชมทิวทัศน์นะคะ เป็นเหมือน มาเบรกก่อน ระหว่างทางก็คือแบบมีลูกอะไรไม่รู้หล่นลงมาจากต้นไม้ แล้วก็แบบทะลุกระจกสองแถวแบบ ตั้ม แตก ส่วนถนนที่นี่ทำดีค่อนข้างแบบดีมากแล้ว ดูนะ เรียบเนียน ไหนคุณลุงขายไอติมไม่เห็นมีเลย ดูมาในรีวิวอะ มีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือ ด้วยความที่อันนี้มันคือ vlog แรกในการมาเที่ยวคนเดียวใช่ไหม คือจะบอกว่าสิ่งที่ยากมันไม่ได้เป็นการไปเที่ยวคนเดียวแต่สิ่งที่ยากมันคืออะไรรู้ไหม มันคือการพูดคุยกับกล้องเนี่ย มันคุยคนเดียวเว้ย มันคุยคนเดียวแล้วแบบพอเวลามันมีคนอื่นอยู่รอบข้างอะ มันรู้สึกแปลกๆ เขินทำไมวะ แต่ก็ลองดู
Hey, look beautiful. Ooh.
นี่ต้อนรับสู่อีต่องปิล็อกจ้า ฝนต้อนรับฉ่ำมาก โอเค เรามาถึงโฮมสเตย์แล้ว อันนี้คือโฮมสเตย์บ้านยายกระเหรี่ยง ที่เรา book ไว้ ก็คือเป็นเตียง no AC มีพัดลมกระจก ห้องน้ำ โอเค กว่าจะถึงนะ โอ้โห ฝนตกกระหน่ำมาก จริงๆไงอ่ะ ได้โฮมสเตย์ที่แบบอยากได้ rate ถูกกว่านี้ที่เนี่ยเราได้ในราคา 800 รวมอาหารเช้า บ้านอีต่อง และนี่คือสะพานที่เป็นไฮไลท์นะคะทุกคน ทุกคนก็จะมาเขียนป้าย แล้วก็ห้อยกันไว้ แต่แบบตอนนี้ฝนตกไม่โรแมนติกสักนิด อะไรเอ่ย I Blue มาเยือน มากินข้าวกลางวันที่ Mining ปิล็อก เป็นโฮมสเตย์ด้วย แล้วก็มีคาเฟ่ เดินเล่นอยู่ตรงบ่อน้ำ ตอนนี้ฝนซาละ ไม่มีละ มีแต่หมอก ไปครับ ตอนนี้เรามา meeting กันอยู่นะครับ ประชุม เจอแหล่งน้ำใสแล้ว ไม่มี meeting เลยอ่ะ Oh no. กลับมาอยู่ตรงสะพานตรงตลาดอีกครั้งหนึ่ง ไปถามพี่เขาคือเราอยากจะขึ้นไปเนินช้างศึกใช่ปะตอนเย็นตอนนี้4 โมงกว่าแล้ว แต่ว่ามันไม่มีคนจอยรถด้วยพี่เขาบอกว่าต้องรอแบบ10 คนขึ้นไปถึงจะได้ไป มีใครจะไปกับเราบ้าง ไปคนเดียวไม่ไหวเหงา
ในที่สุดเราก็หาทางขึ้นมาจนได้อะนะ ดีใจมากเลยอะเพราะความรู้สึกเรามันบอกว่า ยังไงก็ต้องขึ้นมาเนินช้างศึกวันนี้ให้ได้ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน และนี่คือสิ่งที่เราได้รับ
สวัสดีตอนเช้าทุกคน หมอกหายอะ7 โมงแล้วอะเพิ่งตื่น และนี่ก็คือ breakfast ของเราที่พี่เขาเตรียมไว้ให้ เป็นปิ่นโตข้างในเป็นข้าวต้มไก่ น่ารักมากเลย ส่วนอันนี้ซื้อมาเองตั้งแต่ตลาดทองผาภูมิแผนวันนี้ก็คือหลังจากทานข้าวเช้าเสร็จแล้วก็จะอาบน้ำเต็มตัวแล้วก็จะเดินขึ้นเนินช้างศึกอีกครั้งแต่ว่าเดินนะ โอเค แต่งตัวทำอะไรเสร็จแล้ว ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปที่ตลาดปิล็อก เพื่อไปหากาแฟดื่มก่อน ที่เราจะขึ้นเนินช้างศึกกัน อันนี้ขึ้นโดยการเดินนะ มันจะมีทางเดินสำหรับเดินขึ้นอยู่ เป็นระยะทางประมาณ 1.2 กิโลเมตร แต่บางคนอ่ะ ก็บอกว่า 1.2 เลยเกือบ2 กิโลนู่นนี่คือวัดเมืองปิล็อก น่าจะเป็นทางเดินขึ้นไปจนถึงด้านบนตรงนั้น ที่เป็นพระพุทธรูป แต่ว่าเดี๋ยวเราจะกลับมาอีกรอบหนึ่งหลังจากลงมาจากเนินช้างศึกนะคะ เดินผ่านโรงเรียนเพียงหลวง3เดินผ่านภูเขาชมวิวทิวทัศน์ จากโฮมสเตย์เราเนี่ยไปตลาดปิล็อกค่อนข้างไกลอยู่นะ ประมาณ 600 เมตรได้แบบเกือบ10 นาทีอะแต่ก็ไม่เป็นไรอะมันก็ชิวๆอยู่แล้วป่ะ slow life ตื่นมา 7-8 โมงละ slow life ที่แท้ true ก็อย่างนี้ อันนี้นะ ทางเดินขึ้นเนินช้างศึกจะอยู่ตรงศาลเจ้าพ่อสะดองตรงนี้ ซึ่งร้านกาแฟที่เราจะไปดื่มก็คือตรงนั้น ชื่อร้านว่า Bloom Cafe and Room ลองดูเนี่ยแล้วทางเนี้ยด้านหน้าเนี่ยคือทางขึ้นไปเนินช้างศึก โอเคไปดื่มกาแฟก่อน เอาละเริ่มออกเดินทางแล้วเดินขึ้นมาแล้ว น้องอยากเล่นด้วย และนี่คือทางเดินขึ้นทางเดินจริงมั้วเนี่ย อ๋อตายแล้ว นี่ยังไม่ถึง2 เมตรเลยเนี่ย เอาวะ จะรอดไหม1 กิโลกว่า เอา จะนำทางหรือจะอะไรเนี่ย ชีวิตมีแต่หมานำ ทุกคน mission fail จ้ะไม่มีทางขึ้นเลยไม่มีทางเดินเลยมีแต่ป่าหญ้ารกร้างไปหมด ตอนนี้ก็เลยมาอยู่ที่ เหมืองปิล็อกแทง ทาดา ปลอดภัยแล้วเรา เหมืองปิล็อกก็คือในอดีตการนี้เคยรุ่งเรืองมากนะ เป็นแบบพวกแร่ดีบุกช่วงปี 2400 ปลายๆนะแต่ว่าตอนนี้ก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เป็นที่เรียบร้อย Little puppy, a little puppy. ไปน้ำตกจอกกระดิ่นกัน เข้ามาแล้ว ตอนนี้มาถึงน้ำตกจอกกระดิ่นแล้ว เป็นเวลา บ่ายสองครึ่ง บ่ายสองสามสิบ พี่เขาให้เวลาถึงบ่ายสามครึ่งเพราะว่าเราจะไปอุทยานต่อ มีค่าเข้า 40ได้ตั๋วมาแล้ว ในราคา 40 บาท ไปกันต่อไปกันต่อ โอเคก่อนที่จะเข้าไปถึงน้ำตก คิดว่าเดี๋ยวเสียงมันจะดังถ้าใครได้หาข้อมูลมาบ้างก็คือจะรู้ว่าน้ำตกจอกกระดิ่นนั้น เป็นภาษาพม่าที่เพี้ยนมาจากคำว่าก๊อกกระดาษคือมันแปลว่าน้ำที่ไหลผ่านซอกหินผา นั่นแหละเป็นภาษาที่เพี้ยนมาตั้งแต่สมัยก่อนมาจนถึงปัจจุบันนะอย่างจากก๊อกกระดานก็เป็น ก๊อกกระดานจอกกระดิ่น เนี่ยประมาณนี้เห็นไหมความเพี้ยนของภาษา ถึงแล้วทุกคนน้ำตกจอกกระดิ่น ทุกคนดู เราเข้าไปใกล้ๆนะ ของจริงสวยมากทุกคน และเราก็ไม่พลาดที่จะ เอาเสื้อผ้ามาเล่น และเอามาเล่นทำไมเอามาเปลี่ยนเล่นอ่ะ โอเคลุยแล้วตอนนี้ไม่มีใครเลยน้ำตกเป็นของเราเราไปเล่นกันเถอะ ทุกคนมันสนุกมาก ตรงนี้แบบไม่มีใครเลยอะ เอ๊ะเล่นสะใจละ เดี๋ยวกำลังจะออกไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเดี๋ยวเราไปอุทยานต่อ อีกเรื่องหนึ่ง เห็นตอนที่เรานั่งอยู่บนโขดหินไหมไอ้ position ที่มันอยู่ตรงนั้นอะ นั่นแหละเจ้าหน้าที่แนะนำว่าให้อยู่ประมาณตรงนั้นนะอย่าเกิน เพราะว่ามันอันตรายน้ำมันแรง โอเค เปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวรอขึ้นรถไปอุทยาน แล้วก็รอเพื่อนร่วมตีอีก2คนน่าจะกำลังออกมา อันนี้ราคามาน้ำตกจอกกระดิ่งบวกอุทยานโดน150เพราะว่ามากันแค่3คนเหมือนเหมามา private สุด เพราะมันไม่มีใครมาร่วมตีด้วยเลย ก็เลยยอม ไม่อยากมาพรุ่งนี้ก็กลับแล้ว ปกติที่อีต่องนี่เขามาเที่ยวกันเดือนไหนอะพี่
เริ่มมาตั้งแต่มิถุนานั่นแหละ
มิถุนา
มิถุนาไปถึงเที่ยวกันทั้งเดือนแหละไอ้ทั้งปีเลย
เข้าฝน ปี
ถ้าเราจะดูทะเลหมอกจริงต้องมาเดือนกรกฎาคม
กรกฎาคมนี้อยู่ที่ช่องมิตรภาพ อันนี้เป็นป้อมปราการอะไรไม่รู้ปลอดภัยจากศัตรูแล้ว อยู่ที่เนินเสาธงนะคะ ด้านบนจะเป็นธงไทยกับธงเมียนมา ด้านหลังเราเนี่ยจะเป็นค่ายทหารใน ของเมียนมานะ แต่ว่าเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพหรือบันทึกวิดีโอใดๆ จริงๆขึ้นไปมาแล้วล่ะ มีธงไทยแต่ไม่มีธงเมียนมา อยู่กันที่เนินช้างศึก อวสานพระอาทิตย์ตก มีเรื่องจะเมาทุกคนวันนี้หลังจากเสร็จจากน้ำตกจอกกระดิ่งใช่ไหม ก็ไปต่อกันที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ แต่ระหว่างทางอะพี่คนขับรถเขาก็จอดกลางทางเลย แล้วก็ลงมาถามว่า เราไปดูพระอาทิตย์ตกกันไหม เราก็เอ๊ะอะไรเราบอกว่าพอดีที่ตลาดอะโทรตามรถแล้วเดี๋ยวเราไปดูพระอาทิตย์ตกกันวันนี้ฟ้าเปิด ขึ้นไปที่เนินช้างศึกกัน แล้วก็อีนี่กับผู้ร่วมทริปอีก2คนบนรถจ้องหน้ากันแล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เสร็จปุ๊บพี่แกก็ใส่ดอมโตโต้แบบ หลบ ไม่เชื่อไปดูในคลิปมีภาพประกอบ รีบจริง อ๋อสังเกตการที่ไม่รู้ว่าสังเกตใคร ไม่เห็นอะไรเลย กลับมาถึงตลาดแล้วฝนตกตอนรับ เอาต้องเดินกลับขึ้นไปบนบ้านอีก600 เมตร ไม่มีร่มไม่มีอะไรทั้งนั้น หิวข้าวด้วยเศร้า และกินข้าวจี่ หนาวหนาว ออกมาจากบ้านป้านางโอเคขอบคุณค่ะนี่แต่หนูผ่านมาทางนี้เดี๋ยวหนูเอามานี่แหละ
เออ
จำได้
พรุ่งนี้เผื่อเดินเข้ามาพรุ่งนี้ไม่มีข้าวกิน
โอเค
เดี๋ยว
ฮะ
ลุงไปส่งให้
อ้าวลุงไปส่งเหรอ
บ้านกะเหรี่ยง บ้านยายกะเหรี่ยง
บ้า
อ๋อไปน้ำตกมาใช่ไหมโอเคงั้นไปเลยลูกไป
เอาเลย <laughs> ขอบคุณค่ะ
ใจดี
โอ้โหใจดีสุดๆไปไปไป
นั่งข้างหน้าก็ได้ลูกไปเลยนั่งข้างหน้าไป อันนั้นด้วยอ่ะนะที่เกียจจ้า
โอ้ ได้ไหม ไม่แน่น โอเค
ก็ลงเดินลงไปก็ได้9 โมง
ได้ได้เลยค่ะ
แล้วก็จะให้ลุงขึ้นมารับ9:30
หนูเดี๋ยวหนูน่าจะเดินไปตรงนั้นแหละค่ะโอเคขอบคุณนะคะ
แล้วก็หาอะไรกินได้
โอเค ขอบคุณค่ะ ดีจังเลย ลุงรับส่ง ใจดีจัง โอ้เซฟ กลับแล้ว อยู่ที่ไหนไปไม่ได้นอกจากครัวเจนี่จ้ะ เรารออาหารอยู่ กินข้าวจากครัวเจนี่เสร็จก็มาซื้อตะเกียง แล้วก็ไม้ เขียนก่อนเดี๋ยวแบบมาไม่ถึง ตกใจตัวเองนะว่าผี ได้ตะเกียงมาละ ไง เทรนเวอร์แล้วก็นี่คือป้าย What brings me here ใช่แล้ว หมีก็คือฉันเอง ไม่ใช่ใคร มืดมากตรงนี้ มืดไม่มืดดูนะ โอ้ ห้อยตรงไหนดีนะ เห็นหรือเปล่านี่คือของเรา เฮ้ทุกคนวันสุดท้ายที่นี่แหละเดี๋ยวเราจะกินข้าวเสร็จแล้วก็ ไปวัดแล้วก็กลับ มีดีลรถไว้เที่ยว 9:30ไม่รู้จะได้ขึ้นไหมเดี๋ยวรอดู อยู่ในวัดเมืองปิล็อกละ พี่ๆที่โฮมสเตย์นี่ใจดีนะแบบขับรถไปส่งไปรับตลอดเลยตรงตลาดเพราะมันไกลไง เห็นแล้วเดินจำเขาแบบว่าไปไหนไปส่งไหมดีดี อันนี้เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นตรงเจดีย์นะอันนี้คือทางขึ้นเจดีย์ส่วนถ้าทางขึ้นพระพุทธรูปองค์ใหญ่จะต้องเดินอ้อมไปทางนู้นเป็นบันไดขึ้นไปอีกทางหนึ่ง เดี๋ยวนะ เราจะมาไหว้พระด้วยกันเหรอ ได้สิ เนี่ยทางขึ้นพระใหญ่ ไป เราเดินไปจะเป็นทางนี้นะ อันนี้ โอเค นี่ก็คือทางขึ้น ไม่รู้ด้วยว่าสูงแค่ไหน แต่เรามาด้วยใจศรัทธาเรา ไม่ต้องคิดเยอะ ไปกันเถอะ ทางค่อนข้างชันนะเพื่อนๆ คือจะมาวัดตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ แต่ก็ตามที่เล่าให้ฟังอะว่าอยู่ดีๆก็ ไปอยู่บน เนินช้างศึกอะนะกว่าจะทำอะไรเสร็จก็เย็นละ ฝนตกดูนี่นั่นอีกอะไร พอมีเวลาอยู่อีก1 ชั่วโมง แวะมาไหว้พระสักการะสักหน่อย เจอกันอีกแล้ว <laughs> เจอทุกวัน ออกจากที่พักแล้ว บ๊ายบาย
นี่เป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ว่า เวลาผ่านไปเร็วกว่าที่เราจะรู้ตัวซะอีก ลืมตาตื่นขึ้นมาอีกที ก็เป็นวันสุดท้ายของการพักผ่อนซะและ แต่เราก็ได้ทิ้งความรู้สึกดีๆไว้ที่นี่แล้วนะ บ๊ายบาย อีต่องปิล็อก
ตอนนี้อยู่ที่เขื่อนวชิราลงกรณ์ เดินชมบรรยากาศโดยรอบ ที่นี่ก็จะมีลิงบ้างนะทุกคนก็ต้องระวังนิดนึง ก็พยายามอย่าถืออะไรลงมาแบบขนม เมื่อกี้ก็ ถือซองขนมลงมาเกือบโดนตะปบ นี้ก็จะเป็นวันสุดท้าย ที่กาญจนบุรีละ ต่อไปเราก็จะไปต่อกันที่ตลาดทองผาภูมิตรงที่ที่เรามานั่นแหละ แล้วก็ต่อรถไปยังบขส.การ ซึ่งก็ยังไม่ชัวร์เลยว่าจะถึงบขส.การกี่โมง แต่พี่คนขับเห็นบอกว่า4 โมง ชิลดิ น่าจะเป็นสปอตสุดท้ายละตรงนี้เขื่อนวชิราลงกรณ์ สวยค่ะเนี่ย รู้สึกดีนะที่อยู่ได้ใกล้ชิดธรรมชาติมันดีมากเลยอะ ต้องขอบคุณตัวเองที่พาตัวเองออกมา แม้มันจะเป็นเวลาแค่3 วัน 2 คืน มันได้เห็นโลก มากขึ้น เห็นโลกเยอะขึ้น โดยรวมทริปที่อีต่องปิล็อก สนุกดี ดูเหมือนจะไม่มีอะไรให้ทำนะ แต่จริงๆแล้วมันใช้เวลาอยู่นะ แบบเขาแค่เดินไปเดินมา ขึ้นเขานู้นลงเขานี้หมดวันแล้วอะ แล้วรู้สึกมาเร็วมากเหนื่อย เป็นวิถีชีวิตที่ ดูไม่มีอะไรแต่น่าสนใจนะ คุ้มค่าแก่การมาลองอยู่ค่ะ Slow life ตรงคอนเซ็ปต์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่นั่น น่ารักมาก ถามไถ่ตลอด เสนอความช่วยเหลือให้ตลอด คือแบบ ทับใจ จริงๆแล้วตอนนี้ถึงตลาดทองผาภูมิเป็นที่เรียบร้อยเร็วมากเพราะว่ามันอยู่ใกล้ แล้วพอลงรถปุ๊บได้ขึ้นหวานเย็นเลย ยอดที่มันโชคดีมาก
เราชอบประโยคนึงมากเลย ประโยคที่ว่า บอกลาเพื่อกลับไปพบกันอีกครั้ง ณ ตอนนี้สำหรับใครที่กำลังเดินทางอยู่เหมือนกับเรา ขอให้ทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพนะ เราพบกันใหม่ สวัสดี